เราอยู่กันที่ร้าน KBBQ นี่คือ Rib Eye ครับ เนื้อเสือร้องไห้ครับใช้คำว่าอลังการเลย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ และนี่คือการรีวิวที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองครับ คลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์จ่ายเงินทานเอง เราอยู่กันที่ร้าน KBBQ ก็คือบาร์บีคิวนั่นเองนะ ที่สาขาเดอะสตรีทรัชดาชั้น 1 นะครับ หาอยู่นานนะ ชั้น 1 เดินเข้ามาสุดตรงด้านในเลย วันนี้เรามารีวิวเมนูราคาสูงสุดของที่นี่ครับ ก็คือ 699 บวกครับ ซึ่งเมนูของเขาเนี่ยก็จะมีเนื้อต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น ribeye เซอร์รอยสันนอกส่วนบน เนื้อสันนอก เนื้อซี่โครงเสือร้องไห้ วันนี้เมนูต่างๆที่มาจากแซลมอนจะหมดหมดเลยนะครับ วันนี้สิ่งที่ไม่มีก็จะเป็นเนื้อซี่โครงอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าสั่งปุ๊บของมาส่งปั๊บนะฮะ สั่งปุ๊บมาเร็วมาก เรามีเวลาในการกิน 1 ชั่วโมงครึ่งด้วยกัน นี่คือ ribeye ครับลายสวยมากจริงๆนะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นสันนอกส่วนบนครับ ก็คือ chuck eye ในราคานี้ 699 บวกได้ feel โอ้โห เนื้อสวยแบบนี้เลย ส่วนอันนี้คือเนื้อเสือร้องไห้ครับ หรือ beef brisket นั่นเองลายสวยมาก เตาลักษณะของเตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตะแกรงของการย่างสไตล์เกาหลี อุปกรณ์จะเป็นแบบนี้ให้มีกรรไกรมีที่คีบแบบนี้ ส่วนน้ำดื่มนะฮะและของต่างๆ สามารถบริการตัวเองได้ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู โซนตู้เย็นตรงนี้จะมีสันคอหมูบ่ม แล้วก็หมูสามชั้นบ่มให้แบบนี้ ผักสดต่างๆ สามารถหยิบเองได้จากตรงนี้เลยครับ มีใบงาสามารถหยิบได้ไม่อั้นไอเนี่ยหอมมากเราชอบ ตรงนี้จะเป็นไก่หมักซอส มีกุ้งขาวสามารถหยิบได้ตรงนี้ และก็มีเมนูอื่นๆครับ อันนี้เป็นต็อกโบกีโรไส้กรอกพันเบคอนปูอัดพันเบคอนแบบนี้นะครับต็อกโบกีหมูสันคอ อันนี้น่าจะเป็น 3 ชั้นในการหั่นแบบต่างๆ หั่นแบบยาวแบบนี้ก็มีส่วนของมันกับส่วนของเนื้อ balance กัน และอันนี้จะเป็นหมูหมักแบบต่างๆ นั่นเองครับ โซนนี้จะเป็นโซนของกิมจิและเครื่องเคียงต่างๆ ให้เราตักเองได้เลย มีเครื่องเคียงต่างๆ ให้สามารถหยิบได้เยอะมากเลยครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นน้ำจิ้ม ถือว่าของหลากหลายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ครับ brisket ลงก่อนนู brisket ของเขาเนี่ยอัตราส่วนของเนื้อและมันเนี่ยก็คือใช้ได้นะ อันนี้ฮะ ribeye เอา ribeye ลงก่อนเลย โอ้ สวยงาม ไฟแรงมากนะฮะ overcook เร็วมากแน่นอน ขอทำนิสัยเดิมของเรานะฮะ ตรงส่วนที่เป็นมันล้วนเนี่ย เราจะขอ rip มันออกเกินต้าน โอ้โห ดูสีสันของ ribeye ทุกคน สวยมาก ติดกระทะเล็กน้อย แต่สามารถเขี่ยออกมาได้โดยที่เนื้อยังคงชิ้นสวยอยู่ ความหนาของเขาจะหนาแบบนี้นะฮะ ตามที่เห็นเลย หนาเหมาะกับการที่เอามาย่างเป็นสเต็กแบบนี้ ที่นี่เขาจะไม่มีการใช้เกลือพริกไทย งั้นเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติ original ของเนื้อก่อนนะครับ Brisket นี่คือมีให้เคี้ยวเลยเป็นเหนียวหนึบแบบ feel ติดฟันได้มีความกลิ่นหอมมันออกมาเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเราเอา ribeye ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวตัดเป็นชิ้นๆชิมเปล่าๆก่อนเลยครับ ribeye นุ่มตรงเนื้อมีความนุ่มอยู่แล้วพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันทำให้ฉีกขาดระหว่างมันสำหรับแต่ละอันออกกลิ่นเนื้อหอมดีรสชาติของเนื้อนวลๆไม่ได้มีการปรุงอะไรมาก่อนมากอยู่แล้วแต่นุ่มมีให้เคี้ยวประมาณ 2-3 ชึบเดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำจิ้มของเขา ตะเกียบแป๊บเดียวลื่นแล้วอะมันมือเรามันระหว่างนี้เราหยิบของพวกนี้มาชิมด้วยอันนี้เขาเรียกอะไรนะคิมบับฮะ หอมๆกรอบๆอ่ะเป็นความกรอบผักมีหวานนิดๆแซมขึ้นมารสชาติวัตถุดิบที่เป็นโปรตีนไม่ค่อยสัมผัสถึงเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรสัมผัสถึงผักๆอาจจะชัดเราไปเจอคลิปหนึ่งเขาให้คำอธิบายที่เคลียร์มากระหว่างคิมบับกับซูชิโรของญี่ปุ่นต่างไงซูชิโรของญี่ปุ่นเนี่ยตัวข้าวเขาจะหมักด้วยน้ำส้มแต่คิมบับอ่ะเขาจะหมักด้วยน้ำมันงาแล้วซูชิโรจะเป็นของสุกหรือของดิบก็ได้แต่ว่าคิมบับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของสุกแล้วก็เน้นกับผักดองดังนั้นเนี่ยคนดูครับชอบระหว่างคิมบับกับซูชิโรชอบอะไรมากกว่ากันลองมาคอมเมนต์นะส่วนตัวเราอาจจะชอบซูชิโรมากกว่าอันนี้คือ chuck eye ครับเนื้อสันนอกส่วนบนอลังการฮะใช้คำว่าอลังการเลยเอาจริงนะด้วยความเนื้อแบบเนี้ยส่วนตัวนะกินมาถึงตรงเนี้ยยังไม่ต้องสรุปคลิปอะค่อนข้างรู้สึกว่าคุ้มค่านะไข่หวานเกาหลีเขาเรียกไข่ม้วนหรือเปล่า เพราะมันไม่หวานมันคือไข่ที่เป็นลักษณะแบบไข่เจียวที่ตรงกลางมีความนุ่มๆนิดหน่อยแล้วข้างนอกเป็น texture เหมือนไข่หวานเป็น layer เป็นชั้นอันนี้คืออะไรสักอย่างไม่รู้ feeling ความรู้สึกเหมือนมะเขือยาวชุบไข่ทอดมีความมันๆขึ้นมาด้วยนิดนึงนะฮะอันนี้น่าเป็นไก่ซอสเกาหลีประมาณนั้น ไม่ได้กรอบแล้วเหนียวนอกในนุ่มนิดนึงหวานนำซอสหวานนำมีการเผ็ดแซมขึ้นมารสชาติซอสค่อนข้างหนักเตาที่แบบไฟแรงคือตรงกลางอันนี้เนื้อมีรอยแตกแยกออกมานิดนึงนะฮะแปลกเนื้อตรงกลางไฟแรงแต่มันดันติดกระทะตรงกลาง เนี่ยเนื้อที่มาจากตรงกลางสวยเห็นไหม <laughs> น้องเมย์ครับวันนี้น้องเมย์มาด้วยหยิบผักมาแบบโอ้กิมจิมาแบบโหดมากอ่ะคือกะแบบเพิ่มโปรไบโอติกในลำไส้แบบสุดๆคือกิมจิเป็นของหมักดองดังนั้นเนี่ยคนที่เอากินกิมจิเนี่ยคือจุดประสงค์หนึ่งคือเพิ่มโปรไบโอติกที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ได้ด้วย กิมจิมีความสวบๆและก็กรอบเล็กน้อยของรสชาติออกไปในทางค่อนข้างจืดไม่ได้เปรี้ยวขึ้นมาชัดมากแต่มีกลิ่นหอมของกิมจิขึ้นมาแล้วก็มีเผ็ดตอนท้ายตบเข้ามานิดหนึ่งอันนี้ได้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาตัดในจานเช่นเดิมนะฮะค่อนข้าง medium well ค่อนข้างสุกไปเลยแล้วอันนี้ด้วยเดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นมาด้วยเมย์บอกว่ากิมจิเนี่ยป้ายเขามีเขียนไว้ว่าเป็นแบบเปรี้ยวกับแบบสดเมื่อกี้เราน่าจะไปชิมโดนกิมจิแบบสดซึ่งอาจจะแบบเพิ่งหมักไว้อะไรอย่างงี้เดี๋ยวมาชิมฝั่งนี้บ้าง ชัดเจนอันนี้เปรี้ยวมาชัดเจนมีตบด้วยขมนิดนึงอ่ะรสจัดเลยไหนชิมแบบเนื้อ ยังมีความอมชมพูอยู่ อันนี้จะมีให้เคี้ยวเยอะหน่อยถ้าอยากได้เน้นนุ่ม ribeye นุ่มกว่านี่น้องเมย์ย่างไส้กรอกจริงๆน้องเมย์เป็นสายหมูนะฮะคือไม่ได้หมายความว่าเขาตัวใหญ่นะเราไม่ได้บูลลี่แฟนนะแต่ว่าเขาหมายถึงว่า <laughs> ดูหน้าก่อนนะเราต้อง protect ตัวเองไปด้วย <laughs> คือเขากำลังรอเอาหมูลงนั่นเองนะฮะนี่ ในบรรดาผักที่เป็นเครื่องเคียงของเกาหลีเราชอบอันนี้ที่สุดเลยก็คือใบงา มันจะมีความหอมเดี๋ยวเราจะเอาเนื้ออันนี้ใส่ลงไปเพราะว่าเนื้อนี้มันมีให้เคี้ยวนิดนึงเนาะแล้วก็กิมจิที่ชิ้นไม่ใหญ่มากแล้วก็ซอสของเขาข้นแบบนี้นะห่ออย่างนี้ ใบงามันจะเป็นความหอมเย็นๆขึ้นมา นี่อย่างหนึ่งนะเขาจะมีเมนูพิเศษตรงนี้ด้วยก็คือข้าวปั้นกุ้งชิลลี่พิซซ่าซีฟู้ดเกาหลี ซึ่งเราสามารถเอาคลิปตรงนี้ยื่นให้กับพนักงานได้เลย น้องเมย์ตักเครื่องเคียงอันนี้มา อันนี้เป็นเหมือนกับอะไรนะมักกะโรนีเนาะขดๆแบบนี้ หวานๆครีมๆความครีมไม่ได้หนักมาก เป็นความหวานแล้วก็เป็นแป้ง ไม่ได้แป้งมากแป้งสุกดีใช้ได้ อันนี้เป็นเหมือนมันบด หวานหวานนวลๆหอมกินเพลินๆได้เลยอ่ะถ้าเย็นกว่านี้นิดนึงฟินเลย เดี๋ยวจะเอาไส้กรอกนี้อันหนึ่งจากการที่เราเอากรรไกรตัดไส้กรอกนะไส้กรอกอันนี้เป็นไส้กรอกเหมือนกับ smoke มาดังนั้นเนี่ยเขาจะมีความหนังกรอบอยู่ ด้านนอกกรอบเป็นไส้กรอกที่หอมไส้กรอก smoke เลยได้ความมันของเบคอนที่พันรอบๆมาด้วยนี่ปลาหมึกเราเลือกส่วนที่เป็นหนวดมา <laughs> นี่คือมันที่เราริบเอาไว้นะฮะโหมันเหมือนขยับเลยแต่จริงๆมันตายแล้วนะแต่มันคือการหดเกร็งของกล้ามเนื้ออันนี้คือสันนอกครับและอันนี้คือเซอร์ลอยอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่มันไม่ได้เยอะมากแต่ลายก็ค่อนข้างสวยนะไชเท้าดองครับเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะชอบชิมเวลามากินร้านแบบนี้ อันนี้ความเปรี้ยวจะไม่ได้เยอะมากแต่มีหวานขึ้นมาก่อนแล้วแต่เปรี้ยวไชเท้าดองกรอบปานกลางอันนี้คือกุ้งชิลลี่จะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดแบบนี้แล้วก็ราดซอส ด้านนอกกรอบ crispy เบาแป้งด้านนอกกรอบแป้งข้างในนุ่มกุ้งนุ่มๆไม่ได้กรอบมากแต่ยังกรอบอยู่ซอสหวานเบาๆไม่หนักมาก เอาสันนอกก่อนเป็นส่วนของ striploin ครับ อันนี้เป็นชาข้าวบาเล่ไม่มีน้ำตาล ก็จืดแต่หอมนี่เมื่อกี้ลายสวยเลย <laughs> ตอนนี้พอลงเตาแล้วไขมันมันละลายไปสวยงามเหมือนย่างสเต็กนี่คือ3ชั้นบ่มให้ดูใกล้ๆเห็นไหมถ้าเราอยากได้ที่แบบเนื้อเยอะๆแบบนี้3ชั้นบ่มเขาจะเนี่ยโรยพริกไทยมาด้วยเล็กน้อยอันนี้กินแบบห่อน่าจะใช้ได้เดี๋ยวเอาเซอร์ลอยลง แล้วก็เอา3ชั้นบ่มลงอันนี้เดี๋ยวเอาขึ้นเลยว้าวรู้แล้วแหละทำไมตะเกียบมันถึงมันระวังตะเกียบแบบนี้ไงแล้วมันก็โดนมันเวลาเอาเนื้อขึ้นมาแบบนี้มาพร้อมและที่จะลองชิมสันนอกครับ จิ้มหน่อยกันนะ นุ่มแบบหนักหนักแน่นมีให้เคี้ยวค่อนข้างเยอะเซอร์ลอยอันนี้ที่เราริบจากอันเนี้ยออก <laughs> นุ่มดีนะ ไม่มีตัวไหนที่นุ่มแบบละลายในปากแต่เป็นนุ่มแบบมีให้เคี้ยวบ้างนุ่มแบบมันแทรกบ้าง มาถึงตรงนี้นุ่มสุดจะเป็น ribeye อันนี้คือเซอร์ลอยครับตัดเรียบร้อยแล้ว เซอร์ลอยเนี่ยเน้นมีให้เคี้ยวเลยเป็นเนื้อแบบเคี้ยวเลยเหนียวหนักมากถ้าใครไม่ชอบแบบสายเคี้ยวเยอะข้ามเซอร์ลอยไปฝั่ง ribeye หมึกเราเป็นสายย่างนานเลยฮะ นี่หมูสามชั้นพอย่างแล้วมันจะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตัดเขาเดี๋ยวชิมหมึกครับ น้ำหยุดเด้งกระจายมากเหนียวก็ต้องเหนียวหนึบเบาๆกรอบนิดนึงนี่คือ3ชั้นห่อด้วยใบงาข้างในมีกระเทียมแล้วก็กิมจิแล้วก็ทาด้วยซอส นี่แหละ combo ที่ถูกต้อง ถ้าอย่างอื่นนะเวลามาห่ออย่างอื่น มันไม่มีความเด้งเหมือนหมูสามชั้นหมูสามชั้นมีความเด้งขึ้นมา รู้แล้วสิ่งที่ลืมคืออะไร ลืมชิมน้ำจิ้มแยกให้ นี่น้ำจิ้มอันนี้มันจะมีความหนืดมากเลยนะ เครื่องแน่น สักๆลิ้น มีความสักลิ้นคล้ายๆโคจูจัง เค็มโทนโคจูจังแบบนั้น แล้วก็ตัดด้วยความหวานเล็กน้อย ไม่ได้เผ็ดมาก ซีฟู้ดเปรี้ยวเค็มขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็มีความเผ็ดขึ้นมา ต็อกบกกีโอ้ลื่นมากเลยกับตะเกียบแบบนี้นะฮะ กลิ่นผักมันแรงไปนิดนึง แต่ต๊อกเหนียวหนึบนุ่มดีมาก หวานนำขึ้นมาตัดด้วยความด้านๆนิดหน่อย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ จับแช จับแช ไส้เขาเหนียวหนึบมีอมเผ็ดนิดนึงตอนท้ายหวานหวานขึ้นมานิดนึงตัดด้วยเค็ม ที่นี่เขาจะมีของหวานให้เป็น soft serve แล้วก็ผลไม้นะ soft serve ก็คือสามารถไปกดเองนะฮะนี่คือการอวดฮะการกด soft serve ให้มีลักษณะเหมือนร้านกดให้take เดียวผ่านนะครับเนี่ยวันนี้มีวานิลากับช็อกโกแลต เรากด two-tone ไม่รู้วันอื่นไม่รู้ ทั้งสองรสนะฮะหวานไม่รู้จะพูดทำไมฮะ ช็อกโกแลตออกไปทางโทนคล้ายๆไมโลนิดหน่อยเป็น soft serve ที่เนื้อเนียน ละเอียดไม่มีความเป็นเกล็ดหวานอ่อนโดยรวมร้านนี้เรากับเมย์มีความเห็นตรงกันคือประทับใจรู้สึกคุ้มค่าเวลาในการกินอาจจะพอดีพอดีเลยปกติบางครั้งเวลาเราไปรีวิวร้านบุฟเฟ่ไหนใช่ไหมเราจะใช้เวลาหมดก่อนเพราะบางที่เนี่ยให้2ชั่วโมงแต่อันนี้ก็คือหมดพอดิบพอดีตอนนี้เหลืออีก4นาทีนะฮะในการปิดคลิปนี้ <laughs> ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ร้านที่เหมาะจะมานั่ง hang out chill meeting เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานเพราะมันจะคุยกันนานเกินชั่วโมงครึ่งแน่นอนแต่ร้านนี้เหมาะสำหรับคนหิว <laughs> คนหิว 2022 ที่จะมานั่งกินแบบเนื้อดีๆ ribeye ประทับใจสุดนุ่มสุดนะฮะลายสวยใช้ได้เลยเดาว่าน่าจะเป็นไทยวากิวคิดว่านะฮะเพราะว่ากลิ่นเนื้อไม่ได้ไปทาง Australian ที่จะมีกลิ่นเนื้อแรงแล้วก็ด้วยราคาก็เดาว่าอาจจะไม่ใช่ญี่ปุ่นอันนี้คือเดาล้วนๆนะครับแต่ความนุ่มชัดเจนมากเป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้นะครับถ้าใครอยากมาลองมาวันอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็มาพิมพ์คอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะให้คนดูมาอ่านคอมเมนต์อื่นๆด้วยว่าความคิดเห็นของคนดูคนอื่นเป็นยังไงบ้างสุดท้ายถ้าใครอยากใช้บริการโอกับเมย์นะครับเรามีประสบการณ์ในการออกแบบโปรแกรมลดน้ำหนักจากธรรมชาติใช้สารอาหาร5หมู่ไม่ใช้ยามีประสบการณ์ตรงนี้มา8ปีและออกแบบเฉพาะบุคคลต้องมาคุยกันก่อนครับว่าเรามีความชอบยังไงไลฟ์สไตล์เป็นยังไงมีอะไรทำได้ทำไม่ได้ออกแบบให้เฉพาะคุณคนเดียวเท่านั้นทักมาคุยกันได้ที่ LINE Melomomay MELOMOMAY LINE น้องเมย์ครับทักเข้ามาคุยกันได้เลยขั้นตอนการคุยทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดคุยแล้วไม่ลงคอร์สไม่เป็นไรเลยเพราะว่ามันคือการพูดคุยและตกลงกันว่ามันถูกจริตกับเราไหมถูก match กับสไตล์การใช้ชีวิตของเราหรือเปล่านั่นเองนะฮะแล้วถ้าใครอยากติดตามช่องที่เรามาแบ่งปันเรื่องเทคนิคการใช้ชีวิตหรือ soft skill ต่างๆในการพัฒนาตัวเองเข้าไปติดตามได้ที่ช่องครูพี่โอนะฮะใน Facebook และ YouTube เราจะมีคลิปสั้นหรือไม่ก็ไลฟ์นะครับที่มาให้ความรู้ตรงนี้ฟ ฟรีๆนะครับเอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเองได้เลยไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวทำงานประจำอยาก move up ตำแหน่งหรืออะไรก็ตามสามารถทำได้ครับถ้าอยากพูดคุยกันอยากแนะนำร้านให้เราไปรีวิวมาคอมเมนต์ใต้คลิปหรือเข้าไปพูดคุยกันใน Facebook Group ลายแทงเว้นวรรคบุฟเฟ่ได้เลยครับส่วนใหญ่เวลาผมหาร้านบุฟเฟ่จะไปกินใหม่ๆก็จะหาจากในนั้นนั่นแหละแล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel ลายแทงช่องนี้เอาไว้นะฮะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปรีวิวอาหารแบบละเอียดยิบแบบนี้ทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตอน 5:30 นอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนและบ๊ายบายครับสวัสดีครับ